สวัสดีครับผมมื้อนี้ ไปได้บักทุเรียนมาหน่อยหนึ่ง โลละ130ครับหมอนทอง อันนี้ แกะออกไปแล้วเด้อครับเด้อ1 เม็ด นี่ครับอยู่จานนี่ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆครับ หุงข้าวสวยฮ้อนๆ มึง ว่า หน่วยนี่2 โลครึ่งครับ300กว่าบาทครับหน่วยนี้325ประมาณนี้นะครับ มึงเนื้อด้านในครับผม หน่วยกำลังพอกินครับ ใกล้ๆ เนื้อ มันเม็ดครับทุเรียนเม็ดใหญ่ๆครับผม กินกับข้าว ซื้อมาจาก รถขายข้างถนนครับ เมื่อสุกพอกินครับ ทางนี้ก็เหลืออีกครับ เม็ดใหญ่ๆ นี่ก็เหลืออีก ประมาณ2 เม็ดเนี่ยครับฝั่งนี้ นี่ก็เม็ดหนึ่ง เม็ดใหญ่ๆ หน่วย2 โลครึ่ง นี่ครับ วาบ มาอีกแล้วเม็ดหนึ่งครับ ชิมมึง ปลาใหญ่ๆนวลใหญ่ๆมีอยู่ประมาณ3 เม็ดนี่แหละครับผมว่า แป๊บนึงครับ แกะให้มึงอันหนึ่ง โอ้ครับ นี่ครับนี่เป็นยิ่งใหญ่ เม็ดนี้ยิ่งใหญ่ครับผม เต็มมือ คุ้มค่าแก่การรอคอย ทุเรียนเม็ดใหญ่ๆครับ อันนี้อีก2เม็ดครับ มีอยู่หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่เม็ดครับ กินกับข้าว เหนียวข้าวสวยฮ้อนๆครับ มื้อนี้ครับหาซื้อ ข้าวเหนียวบ่ไก่ทุเรียนบ่ได้ซื้อ ทุเรียนหน่วยเลยครับ มา กินกับข้าวเลย มันนุ่มมันนิ่มดีครับ สมกับมันแพงอยู่ครับโลละ130ตอนนี้ มาเลยครับเด้อ มากินข้าวแลงนำกันครับ อาหาร ง่ายๆกินข้าวกับผลไม้ครับมื้อนี้ ข้าวหอมมะลิหอมๆ กับบักทุเรียน นวลใหญ่ๆเม็ดใหญ่ๆ สมใจอยากแล้วครับปีนี้ นี่ลูกที่สองครับ หน่วยที่สอง หน่วยแรกบ่ค่อยปานใดครับ หน่วยแรกเจอบักทุเรียนบ่แก่ปานใด เลยลองเปลี่ยนร้านใหม่มึงครับ ร้านนี้ผ่านครับ เต็มเม็ดเต็มหน่วยดี เม็ดน้อยนิดเดียวครับ ในน้อยนิดเดียว เนื้อหลาย อันนี้ก็กินบ่หวาดบ่ไหวแล้วครับพี่น้อง ยิ้มแป่งๆเลย ทุเรียนหมอนทอง ข้าวหอมมะลิฮ้อนๆ ในช่วงนี้เป็นอย่างดี นี่คำบรรยายเป็นคำบรรยายกับความแซ่บ บ่ไหวแล้วครับกิน บ่ฮอด2เม็ด บ่ฮอด2อันซ้ำ อิ่มคักแล้วอันนี้ นี่สิเก็บไว้ใส่ตู้เย็นไว้ บางตรงเว้นก็ได้ไปกิน ต้มไก่บ้านใส่ใบม่อนใส่ใบบักขามครับ สดน้ำร้อนๆมีแห้งหลาย แรงมากก็กินข้าวกับบักทุเรียนต่อครับผม กินแล้วก็สิพักผ่อนนอน ตะเว้นครับมื้อนี้ มาถ่ายสู่พี่สู่น้องฟังได้หยังกินแลงน้อครับเนาะ สำหรับ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีคลิปให้ได้มึงตอนนี้กำลังถมสวนถมทีอยู่ครับ เฮ็ดเป็นสวน เกษตรอินทรีย์เกษตรพอเพียง ตามรอย พ่อหลวงปลูก ป่า3อย่างประโยชน์4อย่างครับความตั้งใจตอนนี้กำลังถมทีไป2เกือบ3งาน ถมทีไปปลูกป่า ปลูกกระต๊อบน้อย หมดดินไปประมาณ200รถครับ200รถดำ เหลือต่อระบบประปาที่ขอต่อระบบประปาอยู่ไกลหมู่บ้าน ที่อยากว่าสิเจาะบาดาลเจาะบ่ได้ครับมันเค็มน้ำ ว่าจะเจาะบาดาลเข้าไป เจาะประปาเข้าไปครับ ต่อประปาเข้าไปซื้อท่อต่อเข้าไปล้อมรั้วดีๆปลูกต้นสักต้นจาน ต้นยางนาต้นมะฮอกกานี อยากให้ มีดอกไม้ดอกมีห่มผักขี้เหล็กไม้ดอกไม้จานดอกจานดอกคูณแม่น สิปลูกใบไม้ต้นไม้ ให้ดอกไม้ให้เป็น ออกดอกมีดอกไม้ให้ชมตลอดปีกับหมุนเวียน หาสายพันธุ์ออกดอกหน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาว ผสมปนเปไป ให้มันมีดอกไม้หลาย หลากตามฤดูกาล ฝาก ติดตามชมในได้ครับเด้อ สวนเกษตรอินทรีย์ขอความรู้กับพี่น้อง ผู้ที่เฮ็ดอยู่ก่อนแล้ว ขอคำแนะนำ ผมก็กำลังสิเริ่มใหม่ สำหรับมื้อนี้ผมมีหยังหลายครับ มีแค่นี้ครับ มาแกะทุเรียน พิสูจน์เนื้อด้านใน ว่ามันสิเป็นแบบใด สมราคาบ่ครับ สมราคาแพงบ่ครับ แต่ว่าคุ้มค่าอีหลีครับหน่วยนี้ พอใจเลยครับ ประทับใจหลายหน่วยนี้ ร้านนี้สิ อยากกินทุเรียนต้องไปร้านนี้ครับบัดนี้ ข้างทางหนองไผ่ล้อมโคราชครับ ตัดหน้าตลาดหนองไผ่ล้อมครับ สำหรับมื้อนี้ เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อครับ กดกระดิ่งด้วยเด้อครับเด้อ ห่างหายไปโดนก็คิดฮอดคิดถึงพี่น้องคือเก่าล่ะครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ